กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมเฉลิมชัยกุลาเลิศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลห้วยขวางวังทองหลางครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสได้อภิปรายและก็ขอบคุณท่านผู้มาชี้แจงที่ได้กรุณามานะครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมมีทั้งสองประเด็นอันที่หนึ่งก็คือผมอยากจะชื่นชมในการทำงานของท่านของสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับในประเด็นที่หนึ่งในเรื่องของ เมื่อปีที่แล้วใครคงจำกันได้นะครับว่า มันมีเรื่องที่ท่านได้เตือนพี่น้องประชาชนจำนวนมากในเรื่องของถุงลมนิรภัยฉุกเฉินที่มีปัญหาซึ่งเป็นปัญหาค้างคามากว่าสิบปีซึ่งหลายท่านก็คงได้เห็นแล้วนะครับว่าการเรียกเก็บการเรียกมาเปลี่ยนขึ้นมาช้ามากๆจริงๆหลังจากที่ท่านได้ออกมาเตือนก็มีหน่วยงานภาครัฐเช่นสคบ หรือหน่วยงานอื่นๆได้ออกมากระทุ้งรับลูกทำให้ประชาชนเป็นวงกว้างได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับ แต่ในส่วนอื่นๆนะครับผมมีเรื่องที่อยากจะชี้แจงและอยากจะช่วยกรุณาสอบถามท่านเพิ่มเติมนะครับ โดยในส่วนที่หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำท่านนะครับ การประชาสัมพันธ์ของท่านณตอนนี้ที่ผมได้เข้าไปดูทั้งในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก TikTok Twitter หรืออะไรก็ตาม ท่านเน้นไปที่ ปัญหาที่พี่น้องประชาชนได้พบซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ท่านขาดในเรื่องของการสร้าง branding คำว่า branding ของผมหมายถึงว่าท่านขาดการสร้างความ ให้ความรู้กับประชาชนว่าท่านแตกต่างกับองค์กรต่างๆเช่นสคบหรือหน่วยงานภาครัฐอื่นๆอย่างไรซึ่งผมเข้าใจว่าท่านก็ตระหนักดีในข้อนี้ซึ่งท่านได้เขียนมาเป็นจำนวนถึงสองหน้าในเรื่องของเรื่องนี้นะครับซึ่งก็อยากจะให้ท่านได้เพิ่มเติมในการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการสร้าง branding ข้อแตกต่างว่าท่านสามารถทำอะไรได้บ้างเช่นท่านสามารถรับรับเรื่องร้องเรียนแทนพี่น้องประชาชนท่านสามารถแต่งตั้งทนายขึ้นมาแทนพี่น้องประชาชนได้ครับ ในส่วนต่อไปนะครับขอสไลด์เพิ่มเติมครับ ก็ ข้อสังเกตที่ผมอยากจะสอบถามท่านนะครับในส่วนของเงินสนับสนุนเครือข่ายสมาชิกนะครับซึ่งเป็นจำนวนเงินถึงประมาณสิบแปดล้านบาทอันนี้ท่านมีเกณฑ์อย่างไรในการให้การสนับสนุนจำนวนเงินถึงสิบแปดล้านบาทมีข้อชี้วัดอย่างไรว่าจะให้หรือไม่ให้อย่างไรเพราะเมื่อผมเข้าไปดูในรายชื่อของภาคีเครือข่ายของท่านแต่ละคนแล้ว บางองค์กร ก็แทบไม่เคยได้ยินชื่อเลยด้วยซ้ำหรือบางองค์กรแม้แต่โทรศัพท์ไปก็โทรไม่ติดเลยด้วยซ้ำก็เลยอยากจะให้ท่านช่วยกรุณาชี้แจงว่าเกณฑ์การพิจารณาว่าท่านจะให้เงินสนับสนุนมีเกณฑ์อย่างไรครับ และก็ต่อไปนะครับ ในส่วนข้อที่สองขอสไลด์ถัดไปครับ ในส่วนของเงินประชาสัมพันธ์ที่ท่านได้จ้างที่ปรึกษาเป็นจำนวนเงินถึงแปดล้านบาทอันนี้ผมอยากจะสอบถามท่านนะครับว่าการจ้างที่ปรึกษาเป็นจำนวนเงินแปดล้านบาทเนี่ยครับมันมากเกินไปหรือไม่อย่างไร เพราะว่าเมื่อคิดเป็นจำนวนเงินต่อเดือนแล้วมันอยู่ที่ประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน บาทผมอยากจะสอบถามท่านว่าที่ท่านตั้งงบไว้แปดล้านบาทนี้มันรวมถึงการสร้างสื่อโฆษณาหรือไม่แต่จากการคาดเดาและจากการที่ผมได้อ่านมามันน่าจะไม่รวมเพราะว่ามันมีงบในการสร้างสื่อประชาสัมพันธ์อยากจะขอให้ท่านได้เปิดสัญญาขึ้นมาว่าแปดล้านบาทนี้ที่ท่านตั้งไว้เขามีหน้าที่ทำอะไรก็ตามถ้าเขามีหน้าที่แค่ให้เป็นแค่ที่ปรึกษาผมว่ามันมากเกินไปนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนที่ท่านของบประมาณเพิ่มเติมในปีถัดไปประมาณห้าบาทต่อจำนวนประชากรหรือประมาณสามร้อยห้าสิบล้านบาท ผมเห็นการใช้งบประมาณของท่านเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านใช้ปีละประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาท ผมก็เลยอยากจะสอบถามท่านในประเด็นต่อไปว่าที่ท่านขอเงินเป็นจำนวนเงินถึงประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทท่านมีแผนอย่างไรที่จะใช้ให้เต็มจำนวนหรือว่าเบิกจ่าย ให้ครบตามจำนวนที่ท่านขอไปนะครับ สุดท้ายแล้วผมชื่นชมนะครับในการเกิดขึ้นมาของสภาองค์กรของผู้บริโภคซึ่งเกิดขึ้นตามอนุสัญญาตามที่ท่านสสณัฐวุฒิได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็อยากจะให้ทางรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณตามความเหมาะสมที่ท่านจะได้จัดสรรต่อไปนะครับยังไงก็ขอบพระคุณท่านประธานและก็ขอให้ท่านผู้มาชี้แจงได้ช่วยโปรดกรุณาชี้แจงด้วยครับขอบพระคุณครับ